สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะก็มาจะกินผลรักกันนะครับ เราจะมาฟาร์มให้ skill ผลรักครบทุก อันนะครับ เราก็จะมาฟาร์มให้ครบกันเลยนะครับ นี่ครับผมก็ ฟาร์มอีกแค่ ประมาณ แค่สัตว์สอง skill นะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ เลเวลน้อยนะครับผมเลเวล เขาก็น่าจะเลเวล น่าจะ900มั้ง945ก็ได้นะ ก็เยอะอยู่นะ ก็ลองมา แล้วก็ดูดมันนะครับ skill ดูดมัน skill ดูดมันนะ ก็ เปิด มันก็ bug หน่อยนะ มันก็ อาจจะคิดว่า มันมีคนมาเคลียร์ อะไรแบบนี้ก็ได้นะ เราก็จะปล่อย skill ใส่มันจนมันจะตายครับแล้วมาสเตอรี่เราจะ ไม่รู้ว่า skill ที่สามมันจะ ได้ แค่ไหน มันอาจจะมาเป็น skill ที่ครบ skill 100เลยก็ได้นะครับ ถ้า มันไม่ครบก็ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาทำให้มันครบนะครับ มันก็ปรับก็เป็นไปได้นะครับไอ้ผล dark เนี่ยเพราะว่าผล dark ผมอะเพิ่งเป็นครั้งแรกที่ผมใช้ โอ้ ใครอีกแล้วเนี่ย นี่ผลอะไรวะ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ มันก็มีคนมาเขียน มีคนมาเขียนผมนิดหน่อย ก็เป็นได้เลย เดี๋ยวEP หน้าผมก็จะมาทำให้ครบ ผมก็มีผลถาวรแค่อันเดียว ก็ผมเคยดูให้ก็ มีของแล้วก็ เป็นผลอันนี้ครับ ก็จะเป็นผลพระ เป็นพระถาวรนะ เพชรเป็นเลข ไม่รู้ว่าเขาจะ มันอาจจะต่างกันก็ได้ แต่ก็จะ เรามันมีวิธีการทำให้มันใช้อะไร ใครวะ แป๊บนึงนะครับผมขอบคุณเป็นดาวตกมัน มันก็เราก็ใช้เหมือนเดิม เพื่อมันน้อยแต่มันแล้วเราก็จะปล่อยมันคือ แบบนี้ เพราะว่า คนพวกนี้ คนพวกธรรมดาแบบนี้เขาก็เลเวลตันเลยนะ เราต้องรีบจัดการมันให้ดีนะครับ ก็ ใช้ดาบอันนี้ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นดาบเดโกคุนะ อันนี้อ่านไปแต่ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะกิน ผลในตัวให้หมด แล้ว EP หน้า ผมจะมาต่อนะครับ ต่อครับ ต่อก็คือจะกินให้ผลเนี่ยของผมเนี่ยให้มันหมด คราวนี้กินผลเพชรนะครับ โอเค กินเลย กิน อนุญาตนะ กินผลเพชรครับ แปลงร่างเพชรนะ เพชร เดี๋ยวผมก็ ใช้มาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับตอนเลเวล1ก็นี่ ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะมันเหลืออีกแค่ skill เดียวที่ ผมจะทำให้มันเนี่ยกลายเป็น skill ที่โคตรยาก กลายเป็น skill ที่โคตรที่สุด เดี๋ยว EP หน้าใครคอมเมนต์มาก็ เดี๋ยวผมก็จะกินผลทั้งหมด ผลในตัวเนี่ยให้ทุกคนดูเลยครับ ว่ามันเป็นไงเนี่ย ถ้าเรากินผลทั้งหมดในตัวแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะเอาผลมาจากไหน มันก็แค่สุ่มผลเอานะครับมันเมื่อผลไหนเราก็เก็บเอาไว้นะครับมันเราจะสะสมผลที่เรามีเนี่ยเป็นผลของคนอื่นนะครับเพราะ ผมเป็นผลที่ดีเขาจะเอาผลดีมาให้เราอีก เดี๋ยวผมจะ